ดูดวงชาวราศีกันย์ ปราบให้หมดนะผม ด้วยโชคชะตาบุญกุศลวาสนาคนคิดร้ายกลั่นแกล้งในโชคชะตาพ้นวันที่23กรกฎาคมปราบให้หมดนะครับสิ่งไม่ดีให้มาลายหายไปสิ้นศัตรูหมู่มารครับก่อนอื่นหมอซันแนะนำให้ท่านพบไพลีพินาศครับผม250บาทเขาว่ากันแก้คุณสายมนต์ดำกันแก้อาถรรพ์ครับศัตรูเป็นไงชอบกลั่นแกล้งโบราณก็ว่ากันอย่างนั้น250บาทส่งฟรีนะครับผมภาคเก่านะจ๊ะ ทักไลน์มา sunny4289 นะครับผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งอัศวินขี่ม้าถือดาบ ปราบประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียนด้วยบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดนกน้อยนำพาซึ่งข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มจิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งความประสงค์เร็จได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดมีดดาบปักตรงกลางใจเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว ปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้ามันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานท่านอาจจะมีเกณฑ์ชะตาได้พบเจอกับเพื่อนเก่า เข้ามาบอกเก่าเล่าสิทธิ์เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาเดอะเมจิกเชียวสายยานทวยเทพนำพาซึ่งความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา องค์พ่อพระพิฆเนศพระแม่อุมาเทวีพระแม่รัศมีพระแม่มารีอันมันสายยานทวยเทพ ครับผมเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรนะครับผมไล่สายยานก่อนครับเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรพระปิยมหาราชพระนเรศวรมหาราชสายยานทวยเทพนะครับผมกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรนะครับทวยเทพของท่าน นะครับผมและท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอในสิ่งที่ดีสิ่งที่ใช่ดวงชะตานี้ยังเฮลั่นรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินการปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา อัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจัสเมนอยู่ในดวงชะตาให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดพระราชาถือดาบตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาตกตำแหน่งไฮประเพน ครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนเองมันลูกรักทวยเทพ ครับผมดวงชะตานี้เป็นยังไงได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาในดวงชะตาซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงบุญกุศลวาสนา เหรียญใหญ่เริ่มตกตำแหน่งในโชคชะตารางวัลที่1แจ็คพอต72ล้านทำไมจะไม่ได้ เพราะฉะนั้นท่านจะได้รับโอกาสทองโอกาสดีการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่ สิ่งที่ชอบในเกณฑ์ชะตาการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทอง ครับท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองดวงชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผัน ดาบสองไขว้คิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบไปปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดท่านต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งต้องตัดสินใจให้รอบคอบ การหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาถือดาบตั้งขึ้นดาบสองคมเกิดขึ้นในโชคชะตา ครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งไม่มีสิทธิ์เลือกมากเท่าไหร่นักให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา แต่ฟูยังตกตำแหน่งในดวงชะตาการประจบประแจงเลียแข้งเลียขาเอาอกเอาใจท่านเป็นพิเศษดวงชะตานี้อยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวในเมื่อมีราชสีห์มานอนซบตักก็เรียกมีอำนาจบุญบารมีวาสนายิ่งใหญ่พอตัว ดวงชะตานี้สิ่งต่างๆที่มองไม่เห็นไม่ใช่แปลว่าไม่มีนะครับผมท่านควรที่ต้องคิดพินิจไตร่ตรองไม่นานไม่ช้าท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นได้รับถ้วยทองเกิดความมั่งคั่งร่ำรวยดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคท่านจะเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีให้ท่านยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างในดวงชะตาของท่านดวงชะตาของท่านจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ครับท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มาซันนี่4289ครับผม4นาที400บาทหมอซันส่งคลิปแบบนี้ให้นะจ๊ะ ครับผมการงานการเงินความรักชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับผมหมอซันส่งคลิปแบบนี้ให้นะจ๊ะทักไลน์มาซันนี่4289นะครับสะกดไม่ได้ก็ครับถ้าไม่ตรงนะครับลงดูในคอมเมนต์นะครับผมในคอมเมนต์หรือว่ารายละเอียดของคลิปนะครับผม แล้วผมทักไลน์มาซันนี่4289ขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับ สวัสดีครับ